ไม่รู้ไหมว่าทุกคนมีนางฟ้าประจำตัว
แล้วน้องรู้ได้ยังไงคะ
เพราะว่า แม่บอกน้องน้องก็มีนางฟ้า
ค่ะ แล้วนางฟ้าอยู่ที่ไหนคะ
เห็นไม่ได้ค่ะ
เห็นไม่ได้ แต่อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่บ้านตรงไหน
บ้านตรงไหน ทุกคนต้องมีนางฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
นางฟ้าจะคอยอะไรเรา คอยอะไรคะ
คุ้มครอง
คอย
คอยคุ้มครอง
อะไรนะคะ
คอยคุ้มครอง
พูดใหม่ค่ะ
คอยพุ่งพอง ก็ไม่รู้ไง ก็ไม่รู้ว่าพูดแบบไหน
<laughs> เอาผมออกจากหน้าลูก
ก็ไม่รู้
เอาได้ให้ทายอีกทีหนึ่งคอยอะไรคะ นางฟ้าประจำตัวจะคอยอะไรคะ อะไรคะ
<laughs>
<laughs> จะคอยอะไรคะ
คุ้มครอง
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 ค่ะ คุ้มครอง
คุ้มครอง
ค่ะ คอยคุ้มครองเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นเด็กไม่ดี หรือว่า
เด็กดื้อ
นางฟ้าก็จะ
หักคะแนน
หักคะแนน คะแนนจะอยู่ในอะไรคะ
กองใหญ่
กองใหญ่เลย ถ้าเป็นเด็กดีล่ะคะ
ใส่เยอะเยอะ
ใส่คะแนนไปเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วน้องก็บอกว่าแม่ก็มีนางฟ้าหักคะแนนแม่ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> ทำไมแบบนั้นน่ะ
ถ้าละแม่บ่นพ่อแล้วไม่ขอโทษนางจะหักคะแนน
อ๋อ น้องอะไร น้องเวงพิงหรือว่านางฟ้าคะ
หื
น้องเวงพิงหรือว่านางฟ้าจะหักแม่คะ
นางฟ้า
นางฟ้ามีนางฟ้าของแม่ด้วยเหรอคะ
ก็มีสิคะ
ถ้าเวลาแม่บ่นให้พ่อหรือว่าบ่นให้ใครอีก
ใช่แล้ว
บ่นให้ใครอีกคะ
น้อง
น้องบ่นยังไงบ่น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 แบบนี้เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> น้องชอบไหมถ้าแม่บ่น
ไม่
น้องรู้ไหมว่าทำไมแม่ถึงบ่นน้อง
ทำไม
ทำไมคะ
ทำไมคะ
ตอบมาสิคะแม่ทำไมแม่ถึงบ่น
หนู
หืมเพราะว่าน้องอะไรคะ
น้องอะไร
เพราะว่าน้องอะไรคะแม่ถึงบ่นน้อง
ไม่รู้
อืมเพราะว่าน้องดื้อใช่ไหมแม่ถึงบ่น ถ้าเป็นเด็กดีแม่ไม่บ่นหรอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ งั้นก็ถ้าน้องดื้อนางฟ้าก็หัก คะแนน หรือว่าเวลาแม่บ่นน้อง นางฟ้าก็หักคะแนน
ค่ะ
งั้น เราสองคนก็ได้หักคะแนนจากนางฟ้าที่สิ ถ้าแบบเนี้ย
พ่อเหมือนกันมีขาดคะแนนเหมือนกันนะ
โอ้ งั้นเราสัญญาไหมแม่ก็จะไม่บ่นน้องก็จะไม่ดื้อ
ค่ะ
เราก็จะได้เติมคะแนนจากใคร
นางฟ้า
จะได้เต็มกล่องเลยเนาะ
ค่ะ
คะแนนจากนางฟ้าเอาไปทำอะไรได้บ้างคะน้องรู้ไหมได้บ้างคะ
ให้อยู่กับเรานานๆ
ให้นางฟ้าอยู่กับเราคุ้มคุ้มพุ่งพอง
คุ้มครอง
คุ้มครอง คุ้มครองเหรอ
ค่ะ
พูดใหม่ค่ะคุ้ม
คุ้มครอง
คุ้มครองเรานานๆใช่ไหมไม่ให้เราทำไมคะ
ค่ะ
ไม่ให้เราเจ็บป่วยใช่ไหมให้เราโชคดีใช่ไหมคะแล้วทำไมง่วงหน้าง่วงแบบนั้นล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ ง่วงค่ะ
ง่วงเหรอกินข้าวก่อนไหม เดี๋ยวแม่ให้ให้กินข้าวก็น้องตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงตอนนี้หกโมงเย็นแล้วตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าน้องตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเสร็จแล้วก็ไปไหนคะ
หาเพื่อน
ไม่ใช่ตอนเช้าอ่ะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนค่ะแล้วก็ไปหาเพื่อนแล้วก็กลับมา
ค่ะจนถึงตอนนี้หกโมง น้องไม่ได้นอนกลางวันเลยก็เลย
ง่วง
ง่วงแต่ถ้าง่วงแล้วจะงอแงงี่เง่านี่เดี๋ยวนางฟ้าก็จะ
หักคะแนน
เดี๋ยวเราต้องรีบกินข้าว
ค่ะ
แล้วก็เราต้องรีบกินข้าวแล้วก็อะไรคะ
นอน
นอนพรุ่งนี้ก็ตื่นอะไรอีก
ตื่นเช้า
ตื่นเช้าไปไหนคะ
โรงเรียน
โรงเรียนอีกใช่ไหมคะเห็นไหมว่าน้องเวียงพิงเป็นเด็กดี
ค่ะ
นางฟ้าก็จะเติมคะแนนให้เยอะๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วแม่ก็จะเป็นแม่ที่
ดี
แม่ที่ดีด้วย แม่ที่ดีชอบทำอะไรบ้างคะน้องรู้ไหม
ทำอาหารให้เด็ก
ทำอาหารให้เด็กทำอะไรอีกคะ
ซักเสื้อผ้าให้เด็ก
ค่ะแล้วก็
รีดผ้าให้เด็ก
ค่ะแล้วก็
ทำของขวัญให้เด็ก
ค่ะ
ตอนวันเกิด
ค่ะแล้วก็อะไรคะแม่ที่ดี
ส่งไปโรงเรียน
ส่งไปโรงเรียน
กลับแล้วก็กลับมา
กลับมา แล้วลูกที่ดีล่ะคะทำยังไงที่พี่นางฟ้าจะเติมนะเติมคะแนนให้อ่ะลูกที่ดีล่ะคะต้องทำยังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะ
เวลารับของก็ต้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอะไรอีกคะ
ทำอาหารให้ได้ไหมคะ
อ๋อเวลาหิวก็บอกแม่ดีๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
พูดว่ายังไงคะ
ทำอาหารให้ได้ไหมคะ
แม่ขาแม่ขา
ไม่คะไม่คะทำอาหารให้ได้ไหมคะ
ค่ะตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ต้อง
ทำอาหาร
ไม่ใช่ค่ะก่อนตื่นนอนตื่นนอนเสร็จ ไม่
แปรงฟัน
แปรงฟันเองไม่งอแงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่เสื้อผ้าเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วถ้ามาถึงบ้านรองเท้าให้ทำยังไงคะ
จัดระเบียบ
จัด
จากระเบียบ
จัดให้เป็นระเบียบ
จะให้เป็นระเบียบ
ค่ะแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่แล้วเอาไว้ที่ไหนคะที่จะให้แม่
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
สำหรับชุดนอนถ้าอีกวันหนึ่งใส่เราต้องอีกวันหนึ่งถ้าจะใส่อยู่เราก็ไว้ที่ไหนคะ ชุดนอน เอาไว้ให้เป็นระเบียบที่ไหนคะ
ที่เตียง
ที่เตียงก็ได้ใช่ไหมคะแต่ต้องแต่ต้องพับให้เป็นระเบียบก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน ผ้าห่ม
จะพับให้เป็นระเบียบ
พับให้เป็นระเบียบอันนี้แหละคือเด็กดีมากๆเลย แล้วก็เวลาง่วงงอแงไหมคะ
ค่ะ
เวลาง่วงให้งอแงได้เหรอคะ ง่วงงอแงได้ไหมคะ
ค่ะ
เด็ก <laughs> งอแงได้ไหมคะ
ไม่
อ่าเวลาไปซื้อของล่ะคะน้องจะเอาอันนี้น้องจะเอาอันนี้ขนมหวานช็อกโกแลตอันนั้นก็จะเอาวันนี้ก็จะเอาแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
เฮ้ยได้ไหมเอาบอกอีกทีนึงเราจะจบแล้ว เร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้
ได้ไหมคะไม่ได้ต้องบอกแม่บอกว่าให้เอาหนึ่งชิ้นก็เลือกเอาหนึ่ง
ไม่ได้
หนึ่งอะไรคะ
ชิ้น
ส่วนของเล่นให้รอจนถึงวัน
เกิด
วันเกิดถึงจะได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะน้องพิงสัญญาค่ะว่าจะเป็นเด็ก
ดี
เด็กดีสัญญากับพี่นางฟ้าแล้วก็แฟนเพจนะคะ
ค่ะ
อืม อายุหวานบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีเจ้าสวยๆก่อนเด็กดี
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
จะกินมะลิงกระดิ่งกระดิ่งคนจะง่วงแล้วง่วงไหม คะ มะลิงกระดิ่งกระดิ่ง กินมะลิงกระดู ไม่ ไหว แล้ว ฉันทำกิจกรรม ทั้ง วันและฉันก็ต้องตื่นเช้า เช้าที่สุด ตื่นเช้าแล้ว ฉันก็ไปโรงเรียนกลับจากโรงเรียนก็ไปเล่นบ้านเพื่อนอ่ะ สกินมาริงกะดิ่งกะดิ่งสกินมาริงกะดู I love pink I love pink in the morning and in the afternoon. I love pink in the evening and underneath the moon. Oh สกินมาริงกะดิ่งกะดิ่งสกินมาริงกะดู I love pink ดึงดึง.